เอาไปเบอร์ออกมา
โอ้ยยังเนาะ
ฮะนะครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับ โอ้ วันนี้นะครับอยู่กับทีมงาน ตั้งหวังเจ๊งนะครับ อู้ลุยเต็มที่นะครับ สองวันนะครับสามวันนี้ วันละครึ่งวันนะครับขึ้นโครงเกือบเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง
ว่าไหวกว่าลูกหมู
อู้
เทวดาเต็มใจเหลือเกิน
ฝนฝนฝน
ลูกหมูยังแกะ
ฝนไล่
อู้
แกะแกะอยู่นั่นมันขาด
ทำไม อู้ ทำไมถึงกล้าทำ
แต่ว่าช่วงแรกว่าแห้งแล้วน้ำจะวัน
เทวดาเต็มใจมากครับ
โอ้ นะครับ ทีมงานตั้งวังเจ๊งเราสู้จริงๆนะครับพี่น้องดูนะครับน้ำนี่ น้ำกับไฟนี่มันถูกกันแล้วนะครับเออนะ
เสียงมากครับเสียงมาก
นี่เนาะ
โอ้ โอ้ อ่าไม่ไม่ไม่ดราม่านะครับไม่ดราม่าคืออยากงานให้อยากงานเสร็จเร็วนะครับ
เจ้าอย่ามาด่ามาข่อยเด้อข่อยเฮ็ดงานเด้
เราเรา เรา safety อยู่แล้วนะครับ ตายเป็นตายนะครับ
เสียบสี่โบเสียบสี่ดูแค่ที่สามเลย
โอ้ โอ้ นะครับเพื่อปากเพื่อท้องเนาะ เนาะช่างเนาะ ต้องต้องสู้กันต่อไปนะครับ
ต้องสู้
เนาะ
เออต้องสู้
เราเราจะไม่ทิ้งงานนะครับทีมนี้ไม่ทิ้งงานเรา
สู้
สู้ให้ถึงที่สุดนะครับ
อืม
ถึงแดดจะออกฝนจะตกน้ำจะท่วมเราก็ต้องทำงานนะครับ
ลุย
ลุยอย่างเดียวนะครับ อู้ บ้านอดีตท่านนายกของเราจะเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง สวยครับสวยอู้ นะครับเขาเรียกว่า โมเดิร์นนะครับโมเดิร์น
ถอดถอดใส่หมด
อย่าเรียกหมาแงนนะครับขออภัยนะครับไม่ให้เรียกหมาแงนนะครับ ภาษาช่างเขาเรียกโมเดิร์นนะครับ สไตล์อิตาลีผสมเวียดนามนะครับออกมาเป็นลูกครึ่งไทยนะครับพี่น้องบ้านหลังนี้ อู้อะไรนี่ ฮะรถอะไรรถแห่บ่นี่
รถแห่ครับที่เก็บ
โอ้
รถเก็บรถเก็บเสบียงรถเก็บเสบียง
โอ้ โอ้
แค่ไม่ต้องเสียบเส้นขาวนั่น แต่มันนัว
โอ้
ขอ
เออเอออย่าไปเสียบเด้อ
เออแค่นั้นแหละเสียบตัวเดียวไหมเสียบ
โอ้
เส้นขาวอ่ะ
เสียบเสร็จตัวตัวที่ดำ
อ่ะนะครับ
นี่นี่นี่
ตัวเสียบ
ก็ขอให้กำลังใจทีมช่างนะ
ตัวดำนี่
เนี่ยต้องเอาสายไฟมาให้หยังเอา
ครับ ทุกๆทท่านนะครับ
ไหนไฟไฟนี่หู
แน่ว่าเสียบตู้
นะก็เอาสายขาวต่อนะก็ได้ครับ
ดึงไว้อยู่ไหน สายสายสายดำตัวไหน อันนี้ไฟมันรัว
สายตัวเชื่อมกัน
เอา สายตู้เชื่อมตัวนู้น
อยู่สายตัวจะได้ประกาศสายตัวเชื่อมไปตรงเรื่อย
นี่
สายตัว
ทีมช่างเรากำลังจะลุย
เอาตัวนั้นมา
เต็มที่นะครับ
นี่เอาตัวนี้มาเอาเอาตัวสีขาวนี่ไป
เออ
เจ้า เสียบให้เลย
อ่ะช่างอุช่างอุมานี่หน่อยสิสัมภาษณ์หน่อยสิเป็นยังไงนี่
เป็นไงก็
กลัวไหม
ไม่กลัวบ้างอะไรบ้างแบบว่าสู้ทำไปคนเรา ทำไปอย่างนี้แหละพอแดดมันออกแล้วก็เราจะเป็นต้องออก
โอ้ โน อืมจำเป็นต้องทำเนาะ
อืม เราต้องทำ
สู้ให้ให้
ต้อง เออต้องออกทำ
ให้บ้านให้ลูกค้าได้บ้านอยู่สวยๆเนาะ
เออ
อืม เราต้องสู้ให้เสร็จเร็วๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
เราต้องทำใจ
หน้าฝนก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
เออ อุปสรรค
เอออุปสรรค
เล็กน้อย
เข้าเข้าออกออกอย่างนี้แหละ
อ่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
อืม เออ
สวัสดีครับ